สวัสดีครับ วันนี้นำเหรียญ <coughs> ขออภัยครับ วันนี้นำเหรียญมังกรคู่นะครับ ยี่กอฮงนะครับ เหรียญมหาปราบนะครับ ของหลวงปู่แสน วัดบ้านหนองจิกนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่ครับสาย สายหลวงปู่แสนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เป็น <coughs> เหรียญเนื้อทองแดง มันปูนะครับ ทองแดงลมมันปู นะครับ เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับ ด้านหน้าออกแบบเป็น ยี่กอฮงนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับนี่ครับมาพร้อมกล่องนะครับ รุ่นมหาปราบนะครับยี่กอฮงท่านก็เป็น เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ออกแบบได้สวยนะครับ เป็นมังกรคู่นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับผมด้านหลังเขียนมหาปราบแล้วก็ต่อโค้ด run number แล้วก็โค้ดจีนกันการปลอมแปลงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ยังทันหลวงปู่แสนนะครับ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่แสนปลุกเสกนะครับ แล้วก็ได้หลวงปู่ทองวัดบ้านไร่นะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับได้สองเกจิดังนะครับ สายอีสานนะครับ มาปลุกเสกนะครับ
แล้วก็สายมูเตลูได้
เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อยากได้ไว้บูชานะครับผม
ซ่าสาบแช่ง
เหรียญปั๊มยี่กอฮงนะครับ
ครอบครัวญาติมิตรสหายเราด้วย
ครับ รุ่นนี้นะครับ ผมเอาในราคาเอาสองร้อยห้าสิบบาท รวมส่งนะครับตกค่าพระแค่สองร้อยนะครับ ตกค่าพระสองร้อยนะครับ ที่อื่นน่าจะขายน่าจะปล่อยสูงกว่านี้นะครับนี่ครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ตกค่าพระสองร้อยบาทนะครับ ค่าส่งห้าสิบนะครับ รับประกันแท้นะครับผม
เชื่อ
ต่อโค้ด run number ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวส่องให้เพื่อนชมนะครับนี่ครับ มีโค้ดจีนนะครับ มีโค้ดจีน โค้ดโค้ดจีนกำกับนะครับ ทองแดงมันปูนะครับ อ่านี่ครับ run number เหรียญนี้นะครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์สภาพสวยๆใหม่ๆนะครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ
มูลดีๆก็เอามาให้
นี่ครับมาพร้อมกล่องนะครับอ่านี่ครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ยี่ ยี่กอฮงนะครับผม เหรียญมังกรคู่ยี่กอฮงนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ ใครสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดนะครับไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับโอเคครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับเหรียญ ยี่กอฮงนะครับ ของหลวงปู่แสนวัดหนองจิกนะครับ วัดบ้านหนองจิกนะครับศรีสะเกษนะครับปลุกเสกหลวงปู่ทอง วัดบ้านไร่ร่วมปลุกเสกนะครับ ใครสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ ขอบคุณครับผม
แย้งเล็กๆน้อยๆ